สวัสดีครับ คณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ obec Award ปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้า นายวิชิต วงศ์ลีลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคอสน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ ประเภท ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านคอสน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน 70 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 8 คน ทำให้คุณครูไม่ครบชั้น คุณครูบางท่านจึงต้องสอนควบชั้นในระดับอนุบาล 2 อนุบาล 3 ป.1 ป.2 และ ป.4 ป.5 โดยยึดรูปแบบการสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ภายใต้รูปแบบคอสนโมเดล รูปแบบคอสนโมเดลประกอบด้วย K Knowledge Transfer มีองค์ความรู้ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้ O คือ Open Mind เปิดใจยอมรับพร้อมเผชิญสิ่งท้าทายใหม่ๆ H คือ Happily คือทำงานแล้วมีความสุขสนุกกับงาน S Standard and Service คือมีมาตรฐานและทำด้วยใจรัก O Opportunity การไขว่คว้าโอกาสในการทำงาน N Networking คือการสร้างพันธมิตรและสร้างเครือข่ายในการทำงาน จากการที่ข้าพเจ้าได้คิดค้นนวัตกรรมคอสนโมเดล รูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม New DLTV โดยการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การเรียนรู้อย่างยั่งยืน สู่คุณภาพของโรงเรียนบ้านคอสน ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา และส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ทำให้ผู้ปกครองไว้ใจและเชื่อมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ระดับประเทศจากการแข่งขัน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 รายการศิลป์สร้างสรรค์ด้วยภาพประดิษฐ์ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 และโรงเรียนยังได้รับโอกาส ในการพัฒนาการเรียนการสอนด้วยสื่อทางไกลผ่านดาวเทียม และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนขนาดเล็กของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการทดสอบ NT ระดับชั้นป.3 สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน 3 ปี และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการสอบ O-NET ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สูงกว่าระดับประเทศติดต่อกัน 3 ปีเช่นกันนะและโรงเรียนยังได้รับการคัดเลือก ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบของโรงเรียนขนาดเล็ก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1ได้เป็นแบบอย่างของโรงเรียนอื่นๆ การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV นับว่ามีประโยชน์และมีความสำคัญกับโรงเรียนขนาดเล็กเป็นอย่างมาก เป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครูทำให้นักเรียนได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากสื่อที่ทันสมัย คุณครูได้มีโอกาสพัฒนาตัวเอง และรู้จักใช้สื่อได้หลากหลาย ตรงกับเนื้อหาที่หลักสูตรกำหนด ส่งผลให้นักเรียน มีคุณภาพการศึกษาทัดเทียมกับโรงเรียนอื่น เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคมสืบไป สวัสดีครับ ขอบคุณครับ